สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะจะชวนทุกคนนะคะมาย้ายต้นกล้ามะเขือเทศลงในกระถางนะคะ ทั้งสองกระถางนี้ค่ะเป็นต้นกล้ามะเขือเทศที่ต่ายทำการเพาะโดยใช้เมล็ดนะคะ ได้ทำคลิปอัปเดตไปให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปชมกันได้เลยนะคะสองกระถางนี้ทำการเพาะเมล็ดพร้อมกันค่ะ แต่ว่าการเจริญเติบโตอาจจะแตกต่างกันนะคะ ทุกคนแต่เห็นว่ากระถางนี้เนี่ยเติบโตเยอะแล้วนะคะ ก็เลยจะทำการขุดย้ายแต่ละต้นไปลงในแต่ละกระถางเพื่อที่จะได้เลี้ยงดูกันต่อไปเนาะอันนี้เพาะลงในกระถางเดียวกันนะคะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เขาอาจจะแย่งอาหารกันได้นะคะ แล้วต้นจะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะคะ ชวนทุกคนมาย้ายต้นมะเขือเทศลงในกระถางค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้วัสดุง่ายๆที่หากันได้ในบ้านนะคะ แล้วก็หากันได้ในสวนผักในการปลูกมะเขือเทศแล้วได้ผลดีด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะต่ายก็ได้เตรียมกระถางเปล่านะคะ ไว้ทั้งหมด 5 กระถางแบบนี้นะคะ วัสดุที่ต่ายจะใช้รองก้นกระถางนะคะ ทุกคนเป็นของที่หาง่ายๆจากในสวนเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเศษหญ้าแบบนี้นะคะ เราสามารถเอามารองก้นกระถางได้นะคะ น้ำจะซึมไหลผ่านได้ดีใส่ไปเลยแบบนี้นะคะ เวลาใส่เนี่ยเหมือนกับว่าจะถึงครึ่งกระถางนะ แต่พอเราใส่ดินทับลงไปเดี๋ยวเขาก็จะอัดแน่นลงไปมากกว่านี้เนาะ เศษหญ้าแห้งนะคะ ที่เราถอนหญ้าจากในสวนนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แบบนี้ค่ะ แล้วพอเขาย่อยสลายเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ย บำรุงพืชบำรุงผักของเราต่อไปได้ค่ะ ใครที่ไม่มีตัวกาบมะพร้าวสับนะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าใครมีกาบมะพร้าวสับนะคะ ก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับได้เลยค่ะ วันนี้ต่ายมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีหญ้าในสวนเยอะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ แต่ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นหญ้าแห้งนะคะ ที่เราถอนแล้วก็ตากผึ่งแดดไว้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นหญ้าสดที่เพิ่งถอนมานะคะ ทุกคนก็เขาอาจจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะหญ้าสดเนี่ยไม่ได้ตายง่ายนะ ตายยากนะคะ เขาอาจจะเจริญเติบโตขึ้นอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาใส่ดินกันค่ะ ดินตัวนี้เป็นดินที่ต่ายปรุงเองหมักเองนะคะ เนี่ยค่ะ หมักครบเวลาแล้วนำไปใช้งานได้นะคะ ก็ตักดินใส่เข้าไปเลยในกระถาง ยังไม่ต้องใส่มากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่ต้นกล้าลงไปด้วยนะคะ ใส่ประมาณนี้ก่อนทุกกระถางนะคะ ใส่เตรียมไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการ ย้ายต้นกล้าได้เลยค่ะ ค่อยๆงัดเบาๆนะคะ ต่ายก็เริ่มจากการเสียบช้อนปลูกนะคะ ไปด้านข้างกระถางก่อนนะ ทำเป็นร่องไว้นะคะ ระวังรากเขาหักหรือว่าระวังรากขาดด้วยนะคะ ลักษณะนี้นะคะทุกคน แต่ก็จะค่อยๆงัดเขาออกมา แล้วก็เอาต้นกล้ามาวางในกระถางได้เลยค่ะ นี่วางลงไปเลย ต้นกล้ามีความสมบูรณ์มากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ ต้นกล้ามะเขือเทศ วันนี้จะทำการย้ายทั้ง5ต้นเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ายลงมาทั้ง5กระถางหลังจากนั้นก็เติมดินลงไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดินเก่านะคะ ที่ต่ายเพาะต้นกล้ามะเขือเทศเมื่อสักครู่นะคะ เราจะนำมาใช้ก็ได้นะคะทุกคน ค่ะทุกคนและต่ายนะคะก็ได้ทำการย้ายต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ ลงในกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง5ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาทำการย้ายต้นกล้านะคะ ควรจะทำเวลาเย็นอย่างที่ต่ายเคยอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ย้ำกันมาตลอดนะ ต้นจะได้ไม่เหี่ยวเฉา ต้นจะได้มีเวลาพักฟื้นในช่วงกลางคืนนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มารดน้ำกันค่ะ สิ่งที่ต่ายจะใช้รดในวันนี้นะ นั่นก็คือฮอร์โมนไข่นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนต่ายก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 2 ตัวนี้นะคะ จะช่วยบำรุงต้นกล้ามะเขือเทศให้เขาเจริญเติบโต แล้วก็เร่งการออกดอกออกผลด้วยนะ ตัวนี้จะทำให้ต้นพืชสดชื่นมากขึ้นค่ะ ยิ่งในช่วงที่เราย้ายนะคะ พืชต้องการการฟื้นตัว ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้พืชจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็ทำการเจริญเติบโตต่อไป แล้วก็มีวิตามินบำรุงรากบำรุงต้นด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์ค่ะ แล้วก็มีโปรตีนจากไข่นะ ช่วยให้ต้นกล้าเจริญเติบโตแข็งแรง เร่งดอกเร่งผล แล้วก็ช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ ต่ายก็จะใช้เป็นบัวรดน้ำนะคะ เตรียมน้ำไว้แล้วเนี่ยค่ะ บัวนี้นะคะก็มีปริมาตรนะคะ ประมาณ 10 ลิตรนะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ เทลงไปประมาณ 2-3 ฝาค่ะ ทุกคน 1 2 3 แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ต่ายก็จะเทมา 2 ฝาค่ะ นี่เลย เท่านี้ค่ะ คนๆให้เข้ากัน ราดรดได้เลยค่ะ ดินที่ต่ายใช้มาปลูกวันนี้นะคะ ก็เป็นดินที่ต่ายปรุงแล้วก็หมักจากเศษผักในครัวนะคะ ก็จะมีเศษผักมีเปลือกไข่นะ มีดินถุงนะคะ มีปุ๋ย แล้วก็ตัวกาบมะพร้าวสับ แกลบเก่าเนี่ยค่ะ หมักครบเวลา 7 วันนะคะ ก็นำมาใช้ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ วันนี้ก็ชวนทุกคนมาย้ายต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ แต่ก็จะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ